โอ้
ต้องซอยกันจับใหม่จ้ะนี่ โอ้ หมาน หมาน หมาน
หมานอยู่ครับ หมานอยู่เนาะ หมานตอนท้ายครับ โอ้ หมานครับ มื้อนี้หมานอยู่ครับนี่ โอ้
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ครับ วันนี้ปะกันในบ้านครับ เข้าป่าหาแหย่ไข่มดแดงครับเนาะ
<laughs> มาคือเก่าเนาะ
แต่ว่าก็พอหมานอยู่นะครับ ว่ามันซืนเนาะ ครับผม
จ้า พู้นเห็นฮังมันละ อยู่บักสูงหนึ่ง
เยอะนะครับ อาจจะหมานก็ครับ ไป
เดี๋ยว เอามาลุ้นไปกันครับ เอาไม้สาวขึ้นก่อนนะจ๊ะ อ้าว ไม้สาวขึ้นไปได้แล้ว <laughs> มื้อนี้ได้ต่อไม้เด้อจ้ะ ฮังมันสูงหลาย เห็นไว้เมื่อก่อนนี่เนาะ
ลงแล้วกันเนาะ
เจ้า โอเค ลงอยู่ ลงอยู่ อุ้ย วิด เถิบมาทางขวาหน่อย ไข่ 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 มันจะฮังแรกแหกหมาน ไข่อยู่ หากินของสูงนะจ๊ะ ลำบากเนี่ย ต่อไม้สาวยาว เริ่มไข่ล่ะ ฮังนี้บ่ไข่หลายหรอกจ้ะ ฮังบ่ใหญ่ปานใดเนาะ
มีฮังเดียวครับ
ต้นนี้มีฮังเดียวพุ้น หัน เห็นไว้อยู่พุ้นจ้ะ พุ้น เดี๋ยวก็เฮาก็ขึ้นไปต่อยเพิ่มเนาะ ไปสิ ไปหยังนะ เขาเอิ้นบ้านเฮา แหย่เพิ่ม <laughs> หมายเฮาก็ข้างทางคือเก่าเนาะ บ่าวชัย
ครับ
นี่จ้ะ ข้างถนนในป่าที่เขาป่าหาเห็ดอันนั้นจ้ะ หาไปเรื่อยๆ ข้างทางเนาะ ช่วงนี้บ่ทันได้ย่างขึ้นบนดอยจ้ะ หาข้างทางเอามันง่าย
ฮังที่สองครับเนาะ
มีบ่วะค่ะ
มีอยู่ มีอยู่ ครับ เฮ้ย ฮังสูงครับเนี่ย เดี๋ยวไปตัดไม้ เอามาต่อสักหน่อยครับ คนครับ ฮังนี่ฮังครับเนาะ มีไข่อยู่เนาะตอนนี้ ต่อยเรื่อยๆ เรื่อยๆ ลงเรื่อย ลงเรื่อยๆ ครับ ลงเรื่อยๆ แล้ว ครับ เดี๋ยวเราลุ้นกันเนาะ ไข่จะเต้งก่อ นักก่อครับ โอ้ ออกอยู่ ออกอยู่ ออกอยู่
ตรงประเด็น
ครับ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันเนาะ ใส่ถาดจะได้นักก่อครับ อ้าว ลุ้นกันครับ ฮังแรกชุดแรกของเราครับวันนี้เนาะ
จ้า สิมาไหม
ค่อยถนัดเนอะ อันนี้ถาดใหญ่
โอ้
โอ้
เสียดายบ่ไข่เต้งเนาะ
ครับ
คือมีแต่แยบหลายแต่ละบัดนี้ โอ้ มีแต่แยบ
มีแต่แยบ
เดี๋ยวเอาไปปล่อยกัน โอ้ เสียดาย ยังไม่เต้งเลย
เนี่ยเป็นสาร ปล่อยแม่ออกก่อนเนอะ ขึ้นไปแป๋งฮังใหม่ครับ
ตัวนี้ ไหลออก ไหลออก ไหลออกผู้ผาดผู้ผาดละ แป๊บเดียวหมดละจ้านี่
ฮังแรก ได้แต่แม่แยบ
ฮังแรกมีแต่ไข่ฟัก ครับ มีบ่ ลงละ ลงละ ฮังแน่ก็อยู่ต่ำเนาะ แต่ฮังแน่ก็อยู่สูง ถอดไม้ ถอดเข้า ถอดออกอยู่นั่น บ่พอไข่เนาะมื้อนี้เนาะ มันนึงแย่ได้แย่ พอดีอ้ายเพิ่นขี่รถผ่านมาเลย เอาให้อ้ายเมือบ้านจ้ะเนี่ย เริ่มใหม่บัดนี้ อ้ายของอ้ายบ่าวชัยลงมาซื้อน้ำมันเพิ่นว่า เดี๋ยว ต้นนี้สิมีหลายบ่หลายบ่ฮู้เนาะจ้ะ รอลุ้นนำกัน
ของน้อยๆ ครับ
เอ้ มีแต่แยบ
แยบนี่แหละวันนี้ครับ
วันนี้ยังไม่หมานเลย อ่ะ เดี๋ยวไปเอาไข่ขาวกับเห็ด
นี่ครับ
อ้าว ปล่อยแม่ขึ้นไปก่อนเนาะ ไข่น้อยๆ อยู่
ปล่อยลงไป ไข่ก็มีแล้วเนาะ มีน้อยๆ ครับ
จ้ะ กำลังจะเริ่มเนาะ
ครับ
อ้าว ฮอดต้นนี้จ้ะ บัดนี้สิเป็นจั่งใดต้นนี้ สองฮังติดกันน่ะเด้อ บ่าวไซ
ครับ
โอ้ มีไข่ ไข่ ฮังก็อยู่อ่อน โอ้ย สามฮัง ฮังนั้นจะมีบ่นั่น แต่ฮังบ่ใหญ่นะจ๊ะ ฮังน้อย เดี๋ยวซอยบ่าวไซแหย่ก่อนเด้อจ้ะ เดี๋ยวเราค่อยลุ้นนำกันว่าสิได้หลายบ่
ห่างกันเทเลย
ต้นนี้สิเป็นจั่งใดเนาะจ้ะเนาะ ไข่
มีเต็งก็ ไข่ก็
นี่
โอ้ มี มี
ไข่ ไข่ ไข่
ฮังมันบ่ใหญ่เนาะ นี่ครับเนาะ
ตัวนี้สองฮังอะเนาะ
ครับ สองฮังน้อยครับ
ฮังมันน้อยจ้ะเนี่ย
โอ้ มีไข่ มีเต็งนี่เอาใส่กล่องใหญ่เนาะ
จ้า มื้อนี้ซ้ำบ่าวไซว่าจะเอาไปต้มใส่ปลาเนาะจ้ะ
ครับ
เอาแม่ไปหลายๆ เนี่ย ต้มใส่ปลามันจังสมดีเนาะ ต้มใส่ปลานิล ปลาทับทิม
เต็มกล่องนึงก็ปิ๊กกันเนาะ
<laughs> สิหมานปานน่ะ
ใส่ไปเลยๆ ครับ
จ้ะ บ่าวไซเข้าไปข้างใน เป็นสาร โอ้ ฮังเป็นสารเหรอ บ่าวไซวะ อุตส่าห์บุญเอาไม้สาวเข้าไปจนยากเนาะ ขึ้นไปถึงพุ้นละจ้ะ จะมีบ่มี พุ้นนะ ฮังบักใหญ่หนึ่ง คือบ่ได้ยินเสียงหยังเลยเหรอ บ่าวไซ มีอยู่มั้ง โอ้ ฮังใหญ่ซื่อๆ จ้ะ บ่ค่อยมี มีแต่แม่มัน ไปหาต่อไป อ้าว ได้เวลาเทแล้วจ้ะ <laughs> สิมาฮังละน้อยเนาะ ฮังน้อยๆ สองสามฮัง กับฮังหลอกสองฮังมือ
โอ้ย มีทั้งไข่
มีไข่ตึง
แยบอันนี้ครับ
จ้ะ ไปปล่อยลง ผสมกันนะจ๊ะฮัง
ไข่ก็มีอยู่ แม่ออกก่อน แม่ออกก่อน ถ้าเขาแป้งไปเยอะมันก็ดีไปอย่างเนาะ
ไข่ออกไว
ติดกันครับ นี่รวมกันครับ
มื้อนี้เป็นรวมเนาะจ้ะเนาะ มีทั้งไข่บ่ไข่
ไข่มีทั้งแยบครับ เพิ่มมาหน่อยนะครับ วันนี้สองสามฮังครับเนาะ โอ้ยครับ แม่มันก็หลายอยู่เนาะ
ลมมันแฮง
ลมแรงครับ
บ่ไข่จักฮัง
โอเค
มื้อนี้เลาะมาไกลอยู่เด้เนาะ
ครับ โอ้ แยบ <laughs> ตอนนี้แยบหมดละ ใส่นี่ก่อนนะ นี่แค่เนาะ ทางพวกนี้ถนนนะ ถนนมันร้อนครับ ไข่ฝาก หรือว่าแยบมันเนาะ
โอ้ย วันนี้อยากได้มีแต่แยบ
เฮ้ย บ่ค่อยจะหมานไข่ครับ
รอสักหน่อยเขาจะมาใหม่เนาะ เหมือนมันยังบ่ค่อยไข่เลยจ้ะเนี่ย ไข่เป็นบางฮัง เทออกไปเคิ่งกระสอบ มีแต่แม่
มีแต่แม่ ไป ไป สร้างฮังใหม่เนอะ
ทำใหม่ เดี๋ยวมาซีใหม่
แม่ออกไปก่อนเนอะ เดี๋ยวเราจะมาฟัดใหม่ครับ
อ้าว
นี่แยบครับ <laughs> กระปุกแยบ สานเนาะ
แยบสานมันสิเต็มกระปุกเนาะ
เอามาลุ้นฮังต่อไปครับ อากาศก็ฮ้อนแล้วครับตอนบ่าย มีเนาะ สาวแนทเนาะ มีไข่อยู่ครับ
เจ้า เหมือนจะมีไข่อยู่นะ
โอ้ โอ้ ลงละ ลงละ ลงละ
เดี๋ยว เดี๋ยว เหยียบก็ได้ นั่น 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 นั่น
เดี๋ยวเราลุ้นครับเนาะ ไปช่วยสาวแนทก่อนเนอะครับ
เจอฮังใหญ่หนึ่ง เดี๋ยวก่อนเด้อ มันสิเอาได้บ่ ซอยกันก่อนเด้อจ้ะนี่ ฮังบักใหญ่หนึ่ง แต่ว่าลมแฮงแฮง หั่น หั่น เดี๋ยวซอยบ่าวไชยกันเด้อ เดี๋ยวมาลุ้นนำกันจ้ะว่าสิได้หลายบ่
สาวแนทเอามาลุ้นครับ ฮังนี้เนาะ
โอ้ย จะสิเอาลงได้จ้ะ ลมแฮงจ้ะวะ
ลมก็ตีเนาะ ฮังใหญ่ครับ
หนัก ถือว่าหนัก ฮังใหญ่คัก โอ้ย จะลุ้นนำกันมึง ไข่ก็โละ ขนาดตกลงบักหลายหนึ่งเด้นี่เนาะ ต้องซอยกัน
โอ้
ต้องซอยกันจับใหม่จ้ะนี่ โอ้ หมาน หมาน หมาน
หมานอยู่ครับ หมานอยู่เนาะ หมานตอนท้ายครับ
<laughs> มื้อเช้าพ้อแต่อันนี้
แต่แงบเนาะ
พ้อแต่แงบ
แต่เต็งล้วนๆ ครับ ปล่อยลงไปทางหลุมมัน ปล่อยแม่เอาก่อนเนาะ ดู
สวยงามมาก ฮังนี้เนาะ
นึกว่าจะบ่ได้เต็งแล้ว คุ้มค่า วันนี้เนาะ
คุ้มค่าที่เอาขึ้น เอาไม้ขึ้นใช่ไหม ฮังอยู่สูงเหมือนไข่ดีเนาะ ฮังนี้ บ่าวไชย
ดอยมันสูงครับ ลมแฮงครับเนาะ โอ้ เกือบครึ่งโลเนาะ
ลงไป ลงไป ลงไปหาทำรังอีก
ช่วงเช้าได้มีแต่แงบหลายเนาะ ครับ มาทางนี้ก็เริ่มเต้งก็มีครับ บางฮังก็เต้ง บางฮังก็เป็นแงบอยู่ โอ้ ครับ นี่เต็งหนักขนาด
นี่จ้ะ กำลังเป็นเต่งฮังนี่แหละเนาะ หมาน นี่ มื้อเช้า ช่วงเช้าเฮานี่ก็สิช่วงที่เที่ยงแล้วเนาะ จะได้หาออกเมือแล้วล่ะจ้ะ ไปอีกจักหน่อยก่อน
ไปต่อครับ สี่ฮังครับนะ สองฮังครับเนาะ
เหมือนจะมีอยู่นะ
มีอยู่ มีอยู่ โอ้
หมดแล้ว ลงกระสอบมาเยอะแล้ว
เอาฮังครับเนาะ
สองฮังก่อนเด้อ บ่าวไทยตอนนี้สี่ฮัง
ทันได้ถ่ายหน่อยเดียวครับ
สองฮังหน่อย
อ๋อ
โอ้ โอ้
มีเต็งอยู่เนอะ เต็งก็มี แยกก็มีครับ
ไปทางนี้ก่อน ไปจากบ่าวไทยขามไปเอาปู๊น ทางปู๊น เห็นฮังใหญ่ไปสิไปจังสิได้บ่เนาะ <laughs> สิหมุนขึ้นได้บ่ คนเดียว สาวแนทบ่ไปนำมัน อ่อนแรงหมดแรงแล้ว บ่มีแฮงแบกไม้สาวแล้ว บ่าวไส้บอกยังไหว ไปคนเดียวก็ได้เพิ่นว่า ไปสาวแนทก็ถ่าอยู่หนทางนี่แหละ เดี๋ยวเฮาถอคอยเบิ่งเพิ่นสิได้บ่ นั่นจ้ะ บ่าวไส้ไปเอานี่ต้องขึ้นข้ามฝั่งไปเนาะ ทางนี้มันเป็นห้วยจ้ะ ห้วย ฮ่องห้วยข้างทางเนาะ ต้องข้ามไปพู้น ฮังใหญ่หลายเพิ่นเหลือใจ โอ้โห ลงโคกๆ ไปตัวล่ะ ถอดไหม มันทะลุเลยไป เออ นั่นน่ะ รอลุ้นรอชมกันเนาะจ้ะ สิมีบ่บุ สุดท้ายบ่หมาน <laughs> เดี๋ยวเฮาค่อยขึ้นมาสีฮังข้างบนหน่อยๆ ตั้งต่ำๆ นี่เนาะจ้ะ เดี๋ยวถอดไม้ออกก่อน
โอ้ ลม ลม ลม
ลม ลม ลม
อันนี้จะเป็นแยบมัน สนัดไหลสิ ฮังน้อยๆ ครับ เดี๋ยวเรามารอมาชมกันเนาะ สองสามฮังครับ รวมกัน จะมีแยบ จะมีเต้งเนาะ ครับ
ฮังนี้จะจุ นั่นนี่
ครับ
ชุดแรกของฮังน่ะเนาะ
ครับ
เดี๋ยวเราไปเทมึงอันนี้จ้ะ
นี่ฮังน้อยครับ
เอาหน่อยรวมกันอันนี้เนาะ แล้วที่เขาใส่ไปสีมาจ้ะ หนักโอนโตนโอนโตนนี่ตัวละ
หนักอย่างเนาะ
หนักอย่างเนาะนี่
อ๋อ หนักแม่มันนะ
เออ แม่หลายหลาย
ปล่อยแม่ออกกันครับ
มีอะไรบ้าง
โอ้ ไข่ก็มีนะ
ผสมผสาน
ปล่อยแม่ออกครับ เดี๋ยวรอดูผลเนาะ
พัดนี่ พัดอะหยังออกหมดละ เหลือส่ำนี้จ้ะนี่นะ บักนักหนึ่ง
นักแม่มันครับ
เอาแม่ไปต้มใส่ปลาเนาะ มื้อนี้
ครับ สีอีกหนึ่งฮังครับ ฮังน้อยๆ ครับ นี่ฮังบนน้ำฮังตัวนี้
ตอนนี้หัวนี่หัวจะว่าจะได้ด้าง
เอาฮังใหญ่สัก
เอาฮังใหญ่ลงมือจบข่าวเด้อ <laughs> หลอก หลอกกันได้ลงคอ
อันนี้ครับเนาะ โอ้ มีเต้งอยู่เนอะ
นี่จะใส่มาเนี่ย
สองสามฮังครับ เอาละที่นี่
อ้าว ถ้าเราจะกลับบ้านละ
อ้าว สรุปผลงานของเราครับวันนี้เนาะ
จ้า
ได้เกือบได้เท่ากับตะวาเนาะ
<laughs>
นี่ครับ มดก็ครบสาวแนทครับเนาะ อดเจ็บเอาหน่อยครับ
นี่จ้ะ เดี๋ยวเราเนี่ยจะผัดเอาแม่มันออกเนาะ
ครับ
นี่ไข่มัน เอาแม่เพิ่นนี่เอาไปใส่นี่ ไปใส่ต้มปลาเนาะจ้ะ
มีสารนะครับเนาะ
มันจะได้สมๆ
ไข่ปาก ไข่สาร
อันนี้เราก็ไปผัดแม่มันออกอีกจักหน่อยเนาะ
ครับ
สาวแนทบ่าวไซก็จะลงเมือแล้วเด้อจ้ะ
ครับผม
ถือว่าก็หมานอยู่มื้อนี้
ครับ หมานอยู่ครับ ได้เต็งหลายอยู่ครับวันนี้นะครับเนาะ ครับผม อากาศก็ฮ้อนครับ
สักหน่อยพุ้นแหละเนาะ สิเต่งทั่วเนาะ
ครับผม
อีกสักอาทิตย์พุ้นละจ้ะ
ครับ
ตอนนี้ก็ยังเป็นแบบไข่ฝากหลายอยู่คือกัน
ครับ ครับ สำหรับคลิปวันนี้ก็ลาพี่ลาน้องปิ๊กบ้านก่อนเด้อนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องบ่าวเหนือพาลุยครับ ทางเพจ ทางยูทูบ ขอบคุณทุกไลค์ ทุกแชร์ ทุกการติดตาม ทุกคอมเมนต์เด้อนะครับ
จ้า
วันนี้ลาปิ๊กบ้านก่อนครับ สวัสดีครับผม
สวัสดีจ้า
โอ้ หมานครับ มื้อนี้หมานอยู่ครับนี่ โอ้ ตลับกับไม้ก็หมานอยู่ครับ